ครับ สวัสดีครับ ผมบ่าวเกมครับ เซลล์ขายรถคูโบต้าเจริญชัยครับ วันนี้มีนัดส่งมอบนะครับเก้าโมงเช้าครับ สุดรอเจ้าเก่าอยู่แล้วครับไทยเดี๋ยวไทยมุมใหม่เนี่ยพี่นพครับขนส่งหนึ่งเดียว วันนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์ครบชุดนะครับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด S P ครับ ตัวรถใบมีดดันดินนะครับผานผานห้าลอตเตอรี่นะครับครบชุดครับผมมื้อนี้เข้ามาอยู่ที่จังหวัดยโสธรนะครับบ้านติ้วนะครับที่บ้านติ้วตำบลกุดน้ำใสอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธรครับมีนัดส่งมอบครับอ่าตอนนี้ก็สองโมงสองโมงสี่สิบนาทีนะครับอ่าลูกค้าเพิ่นว่าเลิกดีก่อนก่อนเก้าโมงนะครับออกมาแต่เช้าครับทีมงานมื้อนี้ครับผม เป็นบรรยากาศนะครับช่วงเช้าครับ อันนี้ก็ของแถมนะครับอ่าเบียร์ครับครับน้ำอัดลมครับให้ลูกค้าเจิมนะครับ ใส่รถเข็นนะครับมาแล้วครับลูกค้ามารอต้อนรับเรียบร้อยนะครับลูกค้าคุณแม่เกสรนะครับมาเตรียมต้อนรับนะครับ ราคาเงินสด หกแสนห้าหมื่นหกพัน บาทนะครับตอนนี้ลูกค้ารับส่วนลด ห้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ลูกค้าเป็นลูกค้าเก่าครับผมก็บ่าวเกมก็ลดให้เพิ่นเลยครับ ห้าหมื่นสี่พัน บาทครับจ่ายจ่ายดาวศูนย์บาทครับอันนี้ลูกค้าจ่ายแค่พรบนะครับ สามพันเก้าร้อย บาท จ่ายเป็นงวดรายปีนะครับ ไม่มีไม่มีงวดย่อยนะครับ รายปีล่วงหน้าครับ ส่งปีละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าบาทนะครับ เจ็ดปีแล้วครับปีสุดท้าย ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับผม อันนี้เป็นรายปีล่วงหน้าครับพี่นพกำลังเอาลอตเตอรี่นะครับไว้จัดว่างนะครับ ครับ ตอนนี้พี่นพกำลังแนะนำครับกำลังแนะนำวิธีการใช้งานรถนะครับ
แต่ว่าให้ตัวหนามันได้ห้าสิบ
ชมบรรยากาศครับ
ไปสิมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอหย่ ให้แม่นบ่
ครับแม่นแม่นครับ เกียร์รับหนึ่งสองสามสี่เราจะพอเลือกใส่งานได้
เออนั่นแหละคือเจ้าเคลียร์เคลียร์คนอื่นโทรไปหาอบตให้อบตจัดการก็ได้
เกียร์ร่องเนาะทางกระต่าย
หรือว่าสิเป็นไผไป
เกียร์ครับที่ข้างครับผมงานผมเดินหน้าเดินหน้าแล้วพอเด้อ
เออเออเอาเอาแค่นี้ละแค่นี้ละเสียธุระของข่อยแล้ว
ตรงว่างเนาะครับเนาะ ตัวนี้ต้องถอยครับผม จะมีไฟร่วมไฟตามไฟสตาร์ทตีนะครับเนาะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้
แล้วมีลงมีการเกียร์ออกนั่นนะพอเนาะ
บ่าวเกม
นี่ออกแบบที่นี้
ขออนุญาตปิดท้ายด้วยบรรยากาศการส่งมอบนะครับ
ตัวนี้นะครับสี่ล้อสองล้อนะพอเนาะ
สนใจติดต่อศูนย์ แปด เก้า ห้าแปดห้าศูนย์ห้า
ดึงขึ้นจะเป็น
เจ็ดเจ็ด
อ่าสี่ล้อ
ครับ เป็นเบอร์โทรและก็เบอร์ไลน์ของบ่าวเกมนะครับ
คนลง แม่ครับตัวนี้ทาสี่ล้อครับผม คนลงนี่สองล้อ
คูโบต้าเจริญชัยสาขาเขื่องในครับ
ใช่
ครับฝากไว้นะครับโปรโมชั่นดีๆนะครับ ทักหาได้ตลอดครับผม ขอบคุณครับ